สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสู่ผู้สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกับช่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง ในยามเช้าๆ เช้าอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย ตื่นขึ้นมาเพราะว่าน้ำท่วมนาเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย บ่อยากให้เป็น ตัวใดแฮงก็เป็น น้ำท่วมนาเรียบร้อย เฮาเว้าอยู่ ว่าคันฝนบ่หยุดแนวนี้นี่ มื้ออื่นนี่ท่วมแน่นอน เฮาเว้าอยู่ บัดซื้อเลขนั่นนะ เป็นหยังจั่งบ่ถืกเนาะพี่น้อง เอากระดุ้งมาตึก บาดนี้พี่น้อง น้ำท่วมเลยกะ เอาสะดุ้งมายก น้องแคทบ่กล้ายกดอกพี่น้อง เพราะว่ายกสะดุ้งมันต้องใช้แฮงเนาะ แพ้หลัง แพ้หลังน้องแคท น้องแคทบ่กล้าเฮ็ดดอก ย้านมันเจ็บขึ้นมาอีก น้องแคทก็เว้าซื่อๆ นั่นแหละ แม่น ตะกี้น้องแคทเฮ็ดอยู่ แต่คุมื้อนี้น้องแคทอยากหยุดแล้วพี่น้อง ยอสะดุ้งนะ เวลาน้ำหลายแล้วมันใช้แฮงยก พี่น้อง พี่น้องจ๋า น้ำท่วมนาน้องแคท น้ำท่วมนาเขยหล้า ตาย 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 เก็บจิหล่อนะแม่พี่น้อง ยังบ่เห็นหุงเก็บดอกพี่น้อง ย้านขี้เข็บแมงงอด น้ำมันบกบ่อัน น้ำมันบกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้มันยังท่วมหน่อยเลยพี่น้อง มันท่วมหลายนะปุ๊ กกเสื้อปุ๊ แต่ละปีนะ พี่น้องเอ้ย ข้าวในนาจมอยู่ใต้บาดาล พี่น้อง ข้าวในนาเฮา จมอยู่ใต้บาดาล อันนี้ไฮ่นาเด้อพี่น้อง บ่แม่นห้วยเด้อ ไฮ่นา โอ้ย น้องเอ้ย ฝนฟ้า ฟ้าคะนอง กะบ่ติธรรมชาติดอกพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเฮาสร้างมาบ่ได้ บ่ติเนาะพี่น้อง บ่ติธรรมชาติ แต่ว่าสิโตนข้าว ปลาน่ะมันลอยอยู่แถวนี้พี่น้อง ไผก็คือบ่มาย่อสะดุ้งแน่เนาะ ท่วมออกมาไกลห้วยบักหลายๆ หนึ่งพี่น้อง สิโตนข้าวมันพี่น้องเอ้ย สิโตนข้าว จั่งใดแหละ นาใกล้ห้วยใกล้ฮ่องแนวนี้แหละ ก็บ่มีแต่นาเฮาดอกพี่น้อง ท่วมเบิดนาไผก็ได้ ผู้อยู่ใกล้ห้วยเนาะ น้ำก็งามงาม ข้าวจมอยู่ใต้บาดาล พูดมาแล้วเศร้าใจ สิขึ้นเมือแหละพี่น้องเอ้ย ลงมาผู้เดียวย้าน น้ำมันหลาย ง่าไม้ง่าตอกมาทับไฮ่นาเบิดพี่น้องเอ้ย เป็นทะเลเลยพี่น้อง ทะเลสาบ ไฮ่นาก็ไฮ่ที่มันสูงมันก็ท่วมบ่ถึง ไฮ่ที่มันต่ำมันก็เรียบร้อย พาดไปเรียบร้อย น้ำท่วมนา สิขึ้นเมือแหละพี่น้อง ขึ้นเมือก่อน ลงมาผู้เดียว ย่าน พุ้น บ่าวไข่ถือของพุ้น ไปเก็บจิหล่อ พุ้น แม่มินนี่ สองของพุ้น โพดโพโม่มักอื้อ เมือสะดุ้งมาย่อแม่ ปลาแล่นอยู่ใด เมืออยู่ไส เฮือนแม่ใหญ่พุ้น อู้ย หนทาง บ่อยากคิดสภาพ ไส โอ้ย หม้อข้าวผู้ขากะทันได้สุก
สบายดีพี่น้อง
สุมเจ้าสิพากันไปไส น้ำท่วมนาเลย
น้ำท่วมเขาก่อน
ฮะ อิหยังกะ ได้หั้นแหละ
ได้ตัวจะรอดนะ สบายดีพี่น้อง
มันสิเห็นหุ่งจิหล่อติ ยังมืดมืดหนึ่ง
น้ำท่วมนาจุเมาเลยพี่น้อง
เขามันท่วมแล้วเด้ ไฮ่มันเหลืองน่ะ บอกให้มาเกี่ยว มาเกี่ยวก็บ่มา มันท่วมแล้วเด้ มันก็ออกงอกแล้วบาดนี้
เอาสิออกงอกบาดนี้แล้วพี่น้อง
โอ้ย มันเหลืองสองสามไฮ่ผู้ ยายงึงหันเด้เขียว สะดุ้งเรามีได เราไปตึกอยู่ พ่อแม่มินนี่สิพาไปเก็บจิหล่อ อาสิขึ้นเมือก่อนพี่น้อง ขึ้นมาทางเถียงผัดต้นไม้หักพี่น้องเอ้ย ต้นตะกบหักทับเถียง โอ้ย พี่น้อง โอ้ น้ำหนองก็เต็มหนอง ต้นไม้หักพี่น้อง